สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับกล้องติดรถยนต์ Xiaomi เจ็ดสิบ mai Dashcam วัน เอส นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นกล้องติดรถยนต์ที่ไม่มีหน้าจอ แล้วก็ไม่สามารถต่อกับกล้องหลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า เราไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้าง และอุปกรณ์ในกล่องนะคะที่เราจะเจอก็จะมีเจ้าตัวกล้อง เจ็ดสิบ mai วัน เอส นะคะ ตามด้วยสายชาร์จกล้องหน้ายาว สามจุดห้า เมตร หัวชาร์จอะแดปเตอร์นะคะที่เอาไว้ชาร์จไฟในรถนะคะ แผ่นสติกเกอร์นะคะ ป้องกันรอยกาวจากเจ้าตัวฐานของตัวกล้อง วัน เอส นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คู่มือการใช้งานนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีภาษาอังกฤษให้เราอ่านด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของคุณสมบัติของกล้อง วัน เอส นะคะ ตัวกล้องมีความละเอียดในการบันทึกภาพคมชัดระดับ Full HD มุมมองกล้องกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา รูรับแสงนะคะ กว้าง เอฟ สองจุดสอง ใช้เลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ด ทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืน รองรับ WiFi และก็รองรับระบบการสั่งงานด้วยเสียง แต่ว่ารองรับแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ มีโหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ ที่ช่วยปรับสมดุลของภาพให้สว่างทั่วกันทางภาพอัตโนมัติ มีโหมด Night Vision ที่ช่วยภาพตอนกลางคืนสว่างชัดเจนมากขึ้น มีระบบ G Sensor ซึ่งระบบ G Sensor เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่กล้องติดรถยนต์ควรมี เพราะว่าเขาจะล็อกคลิปให้เราอัตโนมัติเมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นกับรถของเรา ตัวกล้องรองรับ Memory Card ได้สูงสุด หกสิบสี่ จิกะไบต์ และก็เนื่องจากเจ้าตัวกล้อง วัน เอส นะคะ เป็นกล้องที่ไม่มีหน้าจอ เขาก็เลยต้องทำงานควบคู่ไปกับแอป เจ็ดสิบ mai ซึ่งตัวแอป เจ็ดสิบ mai เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการติดตั้งแล้วก็วิธีการใช้งานผ่านแอป เจ็ดสิบ mai กันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันใช้งานอย่างไงนะคะ ไปค่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เราโหลดแอป เจ็ดสิบ mai ลงมาในมือถือของเรานะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดที่เพิ่มอุปกรณ์อ่าเลือกเป็นตัว วัน เอส ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็เลือก WiFi ตามที่เขาบอกแบบนี้ แล้วกดเชื่อมต่อนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน หนึ่งถึงแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็กดเข้าร่วมแบบนี้ได้เลยนะคะพอหลังจากที่ WiFi เชื่อมต่อเสร็จแล้วให้เรากลับมาที่แอปตัว เจ็ดสิบ mai ก็รอสักครู่ เขาก็จะให้เรากดที่ตัวเครื่องนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่เรากดเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็กดเปิดกล้องติดรถยนต์นะคะ หน้าจอกล้องก็จะมาอยู่ในมือถือของเราแบบนี้นะคะหลังจากที่เราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะ ตัว วัน เอส เนี่ยเขาสามารถสั่งงานโดยการใช้เสียงพูดเป็นภาษาอังกฤษในสองคำระหว่างถ่ายภาพกับอัลบั้มภาพแบบนี้ได้นะคะ
Take picture.
และต่อไปนะคะก็เป็นการตั้งค่าเจ้าตัวกล้องตัว วัน เอส นะคะ ก็ให้เราไปที่จุดสามจุดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วกดเข้าไป เขาก็จะมีการบันทึกเสียง การควบคุมด้วยเสียง ระบบเสียงของลำโพง ระยะเวลาในการบันทึกนะอ่ะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้กล้องเนี่ยบันทึกหนึ่งนาที สองนาที หรือว่าสามนาทีนะคะ เวลาของระบบนะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อยืนยันปุ๊บกับโทรศัพท์ของเราเนี่ย ตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะลิงก์กับตัววันที่ในโทรศัพท์ได้อัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าที่ตัวกล้องนะคะ ต่อไปการตั้งค่าขั้นสูงนะคะอ่าพอเรากดเข้าไป เราก็จะเจอเปิดการตั้งค่า Wi-Fi อ่าเสียงของการเปิดปิดเครื่องนะคะ ว่าเราจะให้เขามีเสียงไหมเวลาเปิดปิดเครื่อง คุณภาพของภาพ ความไวต่อการชนก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นต่ำสูงหรือว่าปิดนะคะ ปิดอัตโนมัติหลังจากหยุดรถนะคะ ตรงนี้หมายถึงว่าหลังจากที่เราดับรถไปแล้วเนี่ยเราอยากให้ตัวกล้องเนี่ยมันปิดไปเลยอัตโนมัติ หรือว่าจะให้มันบันทึกต่อแบบ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาที อันนี้ก็คือได้เลยนะคะ เรามาเลือกได้อ่าโหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ นะคะ อันนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้นะคะ ส่วน P slash N นะคะ ก็จะเป็นความถี่นะคะ ก็ให้เลือกที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เราสามารถตั้งค่ารหัส Wi-Fi ของเราได้อ่าไปต่อที่ตัวต่อไปก็จะเป็นสถานะของ เอส ดี card แล้วก็คืนค่าการตั้งต้นแล้วก็ภาษาของเมนูไอ้เจ้าตัวเครื่อง วัน เอส นะคะ อันนี้เราเลือกเป็นภาษาไทยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีแต่ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็จบแล้วสำหรับการตั้งค่าของเจ้าตัว วัน เอส เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะต้องติดตั้งแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับการติดตั้งกล้องนะคะ เราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะติดตั้งก่อนจากนั้นนะคะ เราก็ติดสติกเกอร์ป้องกันรอยกาวให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการติดเจ้าตัวกล้องนะคะ แบบนี้ หลังจากติดเสร็จแล้วเราก็ทำการติดตัวกล้องของเราไปได้เลยนะคะ ก็เลือกตำแหน่งให้มันเหมาะสม แล้วก็มองเห็นภาพชัดเจนนะคะ ทุกคน เพลงมาตึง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  <laughs> เอาใจคนติด จุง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 หลังจากที่ติดเรียบร้อยแล้วก็ทำการเก็บสายให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่เกะกะจนมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปเก็บสายก่อนนะคะอ่าหลังจากที่เราเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาหัวเนี่ยเอ่อเอาสายของเรานะคะ มาเสียบเข้ากับหัวอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็เสียบเข้าที่ช่องจุดบุหรี่ได้เลยนะคะ ก็จะเสียบเข้าแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมใส่ memory card ด้วยนะคะ ไม่งั้นกล้องจะไม่ทำงานนะคะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการติดตั้งต่อไปเราไปดูภาพเหตุการณ์จริงเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ